โอเคครับ นี่เป็นเชลยตัวที่ 21 ครับ ตัวที่ 21 ของกกอกครับ สองสามคลิปมานี่มีแต่สมหล่นครับ ติดแบบสมหล่นเลย นกย่านกล้องครับช่วงนี้ บ่ค่อยอันนั้นปานใด ช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของกกกอกเด้อครับ ช่วงนี้ กกกอกไล่เก็บใส่เลยแหละครับบาดนี้ นี่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเชลยมันตัวที่ 21 ครับ นี่น่าจะเป็นตัวเมียครับ น่าจะเป็นตัวเมียแหละครับ ตัวน้อยๆ หัวร่อนๆ ขาเล็บก็คล้ายๆ ตัวเมียแหละครับ โอเคครับ ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับ พอวังหินเก็บก็ถือว่าดีขึ้นแน่แหละครับ เอ้ย กกกอก เอ้ย เพชรดำครับ เก็บก็ถือว่าดีขึ้นแน่แล้ว ส่วนวังหินนี่ย้ายค่ายครับ วังหินนี่ย้ายไปอยู่นางรอง บุรีรัมย์ครับผม ฝากต่อไปก็เป็นของหน้าที่ของกกกอกครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ